ณเวลานี้นะคะณเวลานี้ขบวนการของการเริ่มเฉลิมฉลองในพิธีเปิดการแข่งขันแคแสดเกมครั้งที่ 13 นะคะจากการรังสรรค์สิ่งดีงามโดยมีกลุ่มโรงเรียนจุฬาภรณ์ได้ร่วมผนึกกำลังสืบสานกีฬาเกียรติยศให้ปรากฏศักดิ์ศรีของการแข่งขัน ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เพื่อเป็นการคงคุณค่าแห่งศิลปะวัฒนธรรมและความหลากหลายในคุณค่าแห่งการกีฬาจึงขอนำทุกท่านพบกับการแสดงแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่ ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาจุฬาภรณ์สัมพันธ์ครั้งที่ 13 กับการแสดงทั้ง 4 ชุดได้ณบัดนี้ค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เคารพโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหารขอน้อมนำทุกท่านเข้าสู่การแสดงแสงเสียงอันยิ่งใหญ่ เรื่องราวของจังหวัดมุกดาหารมีประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่รุ่งเรืองมาตั้งแต่อดีตและได้สืบสานมาจนถึงปัจจุบันเป็นดินแดนแห่ง หอแก้วสูงเสียดฟ้าภูผาเทิบแก่งกระเบา แปดเผ่าชนพื้นเมือง ลือเรื่องมะขามหวานกลองโบราณล้ำเลิศถิ่นกำเนิดลำพญา ตระการตาชายโขงเชื่อมโยงอินโดจีน จากอดีตถึงปัจจุบันเมืองมุกดาหารยังคงแสดงให้เห็นถึงดินแดนที่มากไปด้วยประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมที่หลากหลายประเพณีที่โดดเด่นมานานนับศตวรรษสวยสง่าด้วยมวลประชาแปดเผ่า ใต้ร่มเงาของหลวงพ่อองค์หลวง ศาลเจ้าพ่อฟ้ามุงเมือง เจ้าแม่สองนางพี่น้องปกป้องขอบเขตชาวประชา
Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of Princess Chulabhorn's College, Mukdahan, may I welcome all of you at this important gathering, Kaesad Games, that is held on 27 to 29 November 2012. And on this auspicious occasion, in the few minutes next, there's an official opening ceremony.
จากปีพุทธศักราช 2525 ได้มีพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดมุกดาหารยกฐานะจากอำเภอมุกดาหารขึ้นเป็นจังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2525 จังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองในด้านเศรษฐกิจการสัมพันธ์ไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้าน จึงมีผู้คนไปมาหาสู่เข้ามาทำมาหากินและสร้างความเจริญให้กับจังหวัดมุกดาหารเป็นเวลาครบ 30 ปีในวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2555 อีกทั้งปีนี้เป็นปีแห่งการเตรียมความพร้อมเปิดเป็นจังหวัดแห่งฐานเศรษฐกิจก้าวไกลสู่อาเซียน ณ บัดนี้โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหารขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้น้อมนำจิตใจสัมผัสการแสดงแสงเสียงที่ยิ่งใหญ่ร่วมร้อยดวงใจสืบสานต้นกำเนิดลือเลื่องเมืองมุกดาหารได้ณบัดนี้